สวัสดีคุณผู้ชมนะมาอยู่กับผมในเกม One Late Night อีกเช่นเคยนะคะ ก็ครั้งนี้นะคะ ก็เราจะมาตามหาแบตเตอรี่กันเลยนะคะ เราอยากรู้ว่าแบตเตอรี่อยู่ไหนมั่งตามเลยฮะ เราจะเล่นให้จบไปเลย เพราะว่าเราจะงุ้งงิ้งมุ้งมิ้งนะฮะ เราวางเฮ้อะ โอเคนะคะ ก็เอ่อ เราเราไปดูของชาวต่างชาติมานะคะ อันแรกนะคะอยู่ตรงตู้นั้นนะคะ ส่วนอันที่สองนะคะ อยู่ตรงบิลเลจนะคะ ตามหาสี่แบตเตอรี่ค่ะ แต่หนูเจอได้สาม นะคะ อันแรกนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะอันแรกเดี๋ยวอันนี้อะไรอะ กระดาษช่างแม่งเหอะเนาะ แต่ pick up กด A อันแรกนะคะ จะบอกว่าอยู่ตรงนี้เองนะเฮียนะ เดี๋ยวนะ เอาละมึง อยู่ห้องนี้ปะวะ เอ อ่ะมันหายไปไหน ตามหาซีแบตไง โอ้ย แท็บทูโพส เฮีย จะตกใจเนี่ย ชีฟแล้ว โอ้ my god อีดอกแอบกันเลย บ้า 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 ถ้างั้นแอบก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของสถานี
มาไปกินน้ำเย็นมาก
เฮ้ยไม่ ไม่
นี่น้ำเต็มเต็มกันแล้ว อ้าว นี่น้ำในกระติกเย็นเย็น
มันหากูไม่เจอหรอก แอบใต้โต๊ะเนี่ย เป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ กลัวแก แบตเตอรี่ตั้งสี่อัน แต่ดูของฝรั่งมันสามอัน อันนี้ใช่ไหม อีฮา เดี๋ยว ควาน ควานหา อ๋อ มา มีอะไรล่ะคะ โอเปอเรเตอร์สัมภาษณ์ค่ะ ฮัลโหล อีดอกมาทำกับกูอย่างนี้ได้ไง กูทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงผัว เลี้ยงมา โอ้ โอ้ มาหมดเลย
เดี๋ยวกูไฟฉายอ่ะ
เลยไม่รู้ ไม่รู้ กูไม่รู้เลย ไม่รู้ อย่าถามอะ อย่าถาม ถ้ารู้คงเก็บอะ โอ้ย หา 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 อายาอย่านะคะ หนูมาร้ายค่ะ ไม่ใช่มาดี เออ เออ ถอยหลังค่ะ ถอยหลัง Up and down เรียกดาวก็ได้ ถ้าเธอเรียกว่าใครอะกะดาว แกไปทำอะไรมา ขนเปียกเยอะเลยนะ เออคือฉันไปดัดขนหมามันอะ ยากดีเนาะ เฮ้ย เอาอีห่าน โอ้ โอ้ my god คลิกอีอะ คลิกไม่ถึงอะ โอ้ ชิป แอบใต้โต๊ะอีห่าน มาทั้งเช้าทั้งเย็นเลยอีดอกเนี้ย เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยปวดหัว เมื่อกี้ที่ดูฝรั่งอ่ะมันให้ตามหาแบตเตอรี่หรือว่ามันเปลี่ยนที่กันเออว่ะน่าจะนะ ตั้งสี่แบตเตอรี่โอ้โห ให้พลองหาเฮ้อะสี่แบตเตอรี่ เป็นแถวบ้านกูนะกูไปร้องตาย ฮัลโหลค่ะเก็บได้ไหมคะ ตามหาเองเลยแบตเตอรี่ โอ้ย บอกสองคำอีดอกนี่ไง โอ้ my god อีเหี้ยเมื่อกี้นะคะแม่งมาเต็มชองๆเลย ในนี้มีแบตป่ะคะ ไม่มีค่ะโอเปอเรเตอร์สำคัญมาก ห้องนี้ปะวะ เปิดค่ะเปิด เปิดสิคะ เออ อันขวามันจะเปิดไม่ได้เนาะ กวนตีนมากเลยอะ อ่ะดูเปิดไม่ได้แยะ เออ <gasps> เย้เจอแล้วแบตเตอรี่หนึ่งแบตเตอรี่ อย่าเพิ่ง แบตแต่แบตมันหนึ่งก้อนไง Tap to open Tap No battery ได้ไงฮะ จะ no battery ได้ไงอะ ฮะ อ้าวเวแล้วไหม เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว เขาจะเก็บยังไงอะ อ๋อหรือว่าเอาใส่แบต เอาอันนี้มาใส่แบตหรือเปล่าวะ แต่ที่เราดูฝรั่งนะฮะ มัน มันอยู่ใต้เกะ วิ่งวิ่งทำไม อ๋ออันนี้คือเดินนะ คือวิ่ง โอเค แต่เดี๋ยวนะฮะ แบตเตอรี่ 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 ไอ้ยะแบตเตอรี่ เดี๋ยว เอาไฟฉายมาสิ เมื่อกี้อะเอาเอาแบตเตอรี่มา ถ้าให้ผมเดานะ เอา เอาอันนี้ยัดเข้าไปในแบตเตอรี่ เอา แน่ กวนเหรอ ไอ้ยะ อันที่สองค่ะ อยากจะบอกว่าอยู่ในห้องน้ำ อันที่สองนะคะ บอกได้ว่าเลยอยู่ห้องน้ำค่ะ เอาอีห่า นี่ค่ะ อันที่สองเดี๋ยว <gasps> อันที่สอง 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 อันที่สอง
เปิดขนมไปทิ้งเลย
ไอ้ยะ ตอนนี้นะครับยังไม่เจออันที่สอง โอ้ แบตเตอรี่ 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 โอ้ my god my แบตเตอรี่
หนึ่ง สองสาม
เจอแบตแล้วอ่ะเจอแบตแล้วคุณผู้ชม
หนึ่ง
ดีใจอะสองขีดเอง สองขีด สองขีด มา อ๋อ เก็บตรงนี้ว่ะ ยิปปี้ยิปปี้สลาเล็กคาโจ
สิ่งใจ
จลโลคาโช
ที่ใจตา
โย
แง่
หุบปากไป ถ่ายคลิปอยู่นะถ่ายคลิปอยู่นะ หาแบตอยู่อ่ะเคียแบตเตอรี่ที่บ้าน เป็นแถวบ้านกูนี่เดินไปซื้อ นี่เจอแล้วสามก้อน ใช่ปะวะ แบตนะ แบต โอ้โอ้ my god เจอแล้วสามก้อน เก็บเก็บเก็บ เกม save ด้วยว่ะ หาอีกก้อนหนึ่งค่ะ ไม่แคร์อะ ป้าคะ ป้าคะเดี๋ยวหนูหาของสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part นี้นะ โอ๊ย อีป้า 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 แต่หนูนี่ค่ะป้าของหนูค่ะเขา เขาไป จะปิดทำไมล่ะ เอาเอาเอากวนตีนเอาเอากวน อืม หาแบตไม่เจอสักที แบตอีกแบตหนึ่งค่ะ อีหยา อีหยา เดี๋ยว เข้าไปอ่านโน้ตดีไหม โน้ตมีให้อ่านด้วย I don't want sugar แต่ฉัน ฉันไม่แคร์ไปเขาพูดไป เพราะเดี๋ยวผมกระนำ ให้หาทางคิดว่ากูจะเจอเหรอ คะ ไอ้นั่นใช่ฐานหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ โอ้ย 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 ไอ้หยา แต่อันนี้มันไม่ใช่แบตอะ อารมณ์เสียจัง ทำไมนี้มันเปิดไม่ได้วะ เอ้ย คลิก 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 โอเค ทำไมเปิดไม่ได้เนาะ ประหลาดนะคะ อืม โหอยากให้นี้เป็นแบตจัง อีกแบตหนึ่ง แบตหนึ่งแต่ละ แองเจิลคะ คุณหน้าคะ หนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะ จะพอยอะ เฮ้ย กระดานนี้หรอ โอเคนะคะ เราก็หาแบตไปเรื่อยๆนะคะ อ้าว เอาดูดูมัน อะไรข้อความอะไรเนี่ย กดได้ไหม กดได้อีก อือหือ ชีแฮดดัตยา เออ เออ เก็บไปก่อน โผล่มาจังอีเจเอ้ย เจ๊อะ เจ๊ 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 อีเจ๊อะ แล้วทำไมถึงโนแบตเตอรี่อะ อีขีดเจียว เข้าใจไหมคะว่าอีกขีดเดียวอะ ยิปปี้ ยิปปี้ ดนตรีมันเศร้ามากอะ คือมัน entertainment entertainment เป็น ว่าเทนเคลนเซเดบริคารูบูอะ ยิปปี้ เฮ้ยมันอาจจะมีฐานก็ได้ เฮ้ยไม่ได้กลัวอีป้านี่หรอก หาฐานไม่เจออารมณ์เสียเนี่ย อ่ะเดี๋ยวรออีป้าไป เออไปเลย ยิปปี้ ทำไมชอบพูดว่ายิปปี้เหรอ พูดครั้งแรกอะ เปิดเกะได้ปะวะ เฮ้ยอารมณ์เสีย เอาอะไรวะ อย่าติดอีฮานอย่าแลก เอาแล้วเสือกปิดมาทาง กูอีก เอแบตแบตจะอยู่ไหนได้วะ เออแล้วแบตจะอยู่ไหนได้วะ หาอีกยาวเลยว่ะ ไอ้ยอไอ้ยอ ไอ้ยอ เอ๊ะ สาธุขอให้หนูเจอแบต พอแบตมันมีชีวิตชีวาต่อตัวกูมาก ก็ part เกินนะน้องไม่ใช่ The Face แต่ part นี้กูก็ไม่ใช่ มึงก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย เอ้ยอารมณ์เสีย โอ้ ไอ้ยะเฮ้ยไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
มันเป็นอะไรขึ้นกับเกม Roblox อะมันเป็นอย่างเงี้ย
อย่านะคะ ว่าจะเป็นลม ถ้ามาเนี่ยกูเลิกเล่นจริงๆนะ จะมีอะไรปะวะ คิดสิ แต่ในห้องน้ำเรายังไม่ เราไม่เจออะไรเลยนะ เจอแต่กุญแจอะแต่ให้ผมดูไอ้ฝรั่งอันนั้นน่ะ มัน เอ่อ มันเจอกุญแจในห้องน้ำเอ้ยไม่ใช่ มันเจอแบตเตอรี่ในห้องน้ำนะฮะ ยากมากเลยนะฮะ ปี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  รอรอดูรอดู รอดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบตจะดับหน้าจอดับ อย่าเพิ่งออกไปจนกว่ามันจะมา กูยอมสักหนึ่งชั่วโมงนี่ครับ โอเคมันไปละ ในที่สุด แต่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  ในที่สุดกูก็ได้แบตเตอรี่มาครอง ดีใจมากเลย ก็สำหรับวันนี้นะ ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย